ดีครับอยู่กับผมโอครับ อันนี้อยู่ในเกม Roblox นะครับ ก็อยู่ในแบบ map map เออแบบอะไร <laughs> Blox Fruits นะครับ map Blox Fruits นะครับ คือมันมีอัปเดตใหม่นะครับ ปกติเวลเราจะตันที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต่มันไม่ใช่นะครับเวลตันเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันอัปเดตมาใหม่ ผลใหม่ก็คือมันก็จะมานะครับ มาก็คือเยอะพอสมควรนะครับ ผลใหม่ก็คือผลเออผลเหมือนเหมือนผลตันนะครับหนึ่งหมื่นกิโลอ่ะ เออ อันนี้ก็คือเออผลอะไรวะ ผลใบพัดนะครับแสนแปดซึ่งเหลือสี่นาทีมันก็จะรีนะครับ เออผลปีครับ ผลเพชร ผลความรักนะครับ แล้วก็ผลเออเปิดประตูนะครับ เออที่อยู่ในเรื่องนะมันจะใช้เปิดประตูอะครับ เออไอพวกไอพวกฝ่ายกองทัพเรือนะครับ อันนี้ผลพิษนะครับ เออ ก็มีแค่นี้แหละครับ คือผมไปสืบขามานะครับ วิธีเข้าโลกใหม่นะครับ แล้วไม่ใช่โลกใหม่ดิ โลกสามดิ เออ โลกสามมันไปทางนู้นนะครับ ผมใช้เผากูนะครับ ตอนนี้ก็ไปแล้ว ไปไหนวะ เออ มาแล้ว อันนี้อะไร อันนี้อะไรวะเนี่ย ตีกันเหรอ พี วี พี กันเหรอ อ๋อ ท้าหนึ่งหนึ่งอ๋อ เฮ้ยผมมาตรงนี้แหละครับ มาตรงนี้แหละครับ โอ้ ติดติดติดโอ้โอ้ลงน้ำ เอาเอาอะไรวะเนี่ย มานะครับ นี่นะครับ ไอ้พวกนักโทษนะครับ ผมก็ปลดล็อกอะไรมันหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ไปรอกสามกันเลยนะครับ ก็จะเออฉันขอโทษอะไรของแม่งครับเราไปนะครับ โอ้โห อย่างรวดเร็วไม่ต้องอ่าน อันนี้คือ จี เอ็ม นะครับ จี เอ็ม โดโม เออ จี เอ็ม โดโมนะครับ อ้าว โอ้โห ผมผลัก จี เอ็ม โดโมแตกเมื่อกี้นะครับ โอ้โห นี่ทำไมมันชอบพันวะเนี่ย นะครับ มาตีกันเลยนะครับ ป้า คอมโบผมก็จะอาจกากกากลุยๆหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วย มันแหลกมากเลยตอนนี้ โอ้โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกโทรศัพท์ผมเป็นอะไรวะเนี่ย เปิดหน้าขี้ก่อน ป้าบเอาเอาไม่โดนอีก <laughs> อะไรวะเนี่ย เอา จี เอ็ม เอา จี เอ็ม แตก โอ้ จี เอ็ม อยู่นี่ ดูนะครับ อ้าว กด skill ผิด ulti ไปแดกนะครับ ปาบโดนอีกที ผมยังไม่ได้ awake ผลความมืด dark dark หมดเลยนะครับ ได้แค่สอง skill คือ skill เดินทางครับ skill นี้ครับ กับ skill เมื่อกี้ที่ผมใช้นะครับ คือผม awake แค่นั้นแหละ คือไม่มีใครพาลงดัน ฝีมือผมอาจจะกากๆหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมคือ คือผมกากเออ ครับ ผมก็อย่างน้อยก็ขอให้มันชนะมันแล้วกันนะครับบัก จี เอ็ม นะครับ จี เอ็ม โดโม ให้มาสู้เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือน เหมือนให้ดูคุณสมบัติเราว่าจะเข้าโลกสามได้ไหม คือเข้าได้แน่นอนครับ โอ้โหง่ายเกินอยู่ไหนวะอยู่เนี่ย ดูนะครับดู ใส่ยับยับเลยนะครับ ใส่ยับยับป้าบป้าบป้าบ ป้าฟัน แล้วมันก็จะมาโผล่ที่เดิม เออ อ้าวอะไรวะเนี่ย ยูรุสีขาวปะบักจีเอ็มโดโม ควงควง ฟันอะไรโอ้โหอันนี้ไม่ชัดโอ้โห ฟันกันครับ ต่อสู้กัน ปาบ เคคนโหดโอ้โหโอ้โห ฟันโอ้ชึบชึบ ชึบโอ้โหยูรุเขียวกับยูรุขาวฟันกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโดนท้องเออเจ็บโอ้โหโอ้โหวาร์ปได้ด้วยเออ โอ้โห จี เอ็ม เก่งจังวะ เอาอะไรวาร์ปไปวาร์ปมาวะ โอ้โหโอ้โหพลังยูรุโอ้โหฟัน อือโอ้โหโดนแล้วก็ตาย เพื่อ เฮ้ยข้าจะฆ่าเจ้าเอง เฮ้ย ตาย เออ หอบหิ้ว เอา อะไรวะเนี่ย ผมโง่อยู่ตั้งนานมันต้องมาที่นี้ครับโลกสามนะครับเออ ลองเข้าไปเลยเลยนะครับ เออคุณได้ อ่านไม่ทันนะครับอ่านไม่ทันกดเร็วเกินมั้งครับเมื่อกี้นะ เออโอ้โหยังไงวะ โลกสามที่เขาล่ำลือกัน อาจจะเป็นดงของสีจักรพรรดิก็ได้นะครับ ไม่รู้แหละอย่างน้อยก็ไปโลกสามก่อน อ้าวโหลดนานชิบหาย โอ้โหเหมือนในอัปเดตเป๊ะอะไรวะเนี่ย โอ้โห ยัดแค่ เอาดาบมาก่อน อันนี้อยู่เซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับนี่อันอันนี้ของเพื่อนนะครับ <laughs> อืมมีใบข้างหัว เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันอืดจังวะ โคตรอืดเลย เออเออเออโอ้โหหมู่บ้านไททันเย็ดแค่ เฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยแค่ ทำเป็นเล่น เฮ้ยเออเออเมื่อกี้บั๊ก เอาแล้วที่รับ quest อยู่ไหนครับ มอนแม่งโคตรอึดเมื่อกี้ต่อยอ่ะเอ้ยกล่องละเท่าไหร่ ไอ้เหี้ยสี่พันแม่งโคตรหลายเออโลกโลกสองมันเท่าไหร่วะลืมแล้ว เฮ้ยอันนั้นเออตรงนั้นคืออะไรวะ พุ่งไปพุ่งไปปุ๊บ อาจจะเป็นที่ของบอสเอา โอ้โหอันนี้คือประเทศอะไรวะเนี่ย มันไม่ใช่วาโนะนะนี่ คืออะไรวะ คืออะไรวะ เออประเทศหมู่บ้านไททันแล้วกันเออ กล่องกันละกล่องเก็บสี่พัน นี่มอนพวกเฮียนี่โคตรอึด แม่งโอ้โห เฮ้ยรับ quest เอ้ยเฮ้ย quest แล้วเท่าไหร่ เวลตันผมสี่สิบเอ็ดล้านนะครับ เวลตันต่อหนึ่งเวลนะไหน quest โอ้โหสามสิบห้าเออดีอยู่ในบอสดิบอส สี่สิบล้านโอเค ก็ถือว่าเยอะอยู่แต่มอนไม่โคตรอืดเลยอืดตายหาเออ ผมบอกเลย เออ นี่อะไรวะนะกล่องไม้สำรวจก่อน ดาบเซเบอร์ของเพื่อนผมตัวนี้ อ้าอ้า อ้าใจเย็นใจเย็นใจเย็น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 โอ้โหเหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งโลกสามโคตรอิดเถื่อนเลยต่อยไม่กี่ทีผมเกือบแตกไอ้เหี้ย ใช้ skill อีโวฮิวเลือดก่อนนะครับ รู้สึกว่าอัปเดตมาใหม่ก็คือการว่ายน้ำนะครับมันจะว่ายแบบท่าปกตินะครับไม่เหมือนตอนยังไม่อัปเดตอัปเดตมันยังไม่อัปเดตอ่ะมันมันไม่เหมือนท่าว่ายน้ำอ่ะมันเหมือนท่าจมน้ำครับแล้วก็สีฮาคินะครับ นี่นะครับมีรอยไฟยัดแค่โคตรโหด ท่าว่ายน้ำเลยนะครับนี่นะครับหนีว่ายน้ำแบบนี้นะครับแต่มันไม่ค่อยเร็วมันไม่ใช่เผาฉลามนะครับซึ่งเลือดผมลดนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นเผาฉลามและอีกอย่างกินผลไม้ปีศาจนะครับมันก็เลยเลือดลดนะครับว่าถ้าใครกินผลไม้ปีศาจเรามันจะจะโดนน้ำไม่ได้ไม่ได้นะครับในเกมนี้ แต่ถ้าในการ์ตูนมันจะจมน้ำแทน ไอ้พวกนี้ก็ถือง้าวหนวดขาวบิเซนโตนะครับ ตีดิ โอ้ damage เจ็ดร้อย แรงกว่า จี เอ็ม อีกโอ้โห จี เอ็ม ห้าร้อย damage ห้าร้อย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับเออผมจะไปฟาร์มก่อนละฟาร์มให้ตันแม่ง